สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวรรณ นันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนำเหล่ากาชาดและส่วนราชการลงพื้นที่ช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุฟ้าผ่าที่อำเภอหนองพอกวันนี้เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกานายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนางพันนีดลประสิทธิ์ นางอัชราราชบุรี รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด คณะกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือและเยี่ยมให้กำลังใจ ครอบครัวผู้ประสบภัยฟ้าผ่าที่เสียชีวิตจำนวนสองรายคือครอบครัวนายสุสาครสุขทรง และครอบครัวนายบานเย็นอาจจะในพื้นที่ตำบลภูเขาทอง อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายอำเภอหนองพอกผู้บริหารท้องถิ่นผู้นำหมู่บ้านชุมชน และชาวบ้านในพื้นที่ร่วมให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ด้วย โดยครอบครัวของผู้ประสบภัยฟ้าผ่าที่เสียชีวิตจำนวนสองรายได้แก่ นายสุสาครสุขส่งผู้เสียชีวิตอายุ สามสิบหก ปีอยู่บ้านเลขที่ ห้า หมู่ที่ หก ตำบลภูเขาทอง อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด เสียชีวิตจากเหตุฟ้าผ่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และฌาปนกิจวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาชิกในครอบครัว ห้า คน โดยมีผู้เสียชีวิตเป็นเสาหลักของครอบครัวประกอบด้วย ผู้เสียชีวิตบิดาอายุ หกสิบสอง ปี มารดาอายุ ห้าสิบเก้า ปี บุตรสาวอายุ สิบสี่ ปี ศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองโรงเรียนเมยวดีพิทยาคมและหลานชายไม่ทราบอายุ จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ทำงานปั๊มปตท.เมยวดี เป็นบุตรของพี่สาวผู้เสียชีวิต โดยพี่สาวทำงานที่กรุงเทพมหานคร และนายบานเย็นอาจจะผู้เสียชีวิตอายุ หกสิบสาม ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง หมู่ที่ สิบสอง ตำบลภูเขาทอง อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และฌาปนกิจวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก สมาชิกในครอบครัว สี่ คนประกอบด้วยผู้เสียชีวิตภรรยาอายุ หกสิบห้า ปี บุตรสาวอายุ สี่สิบเอ็ด ปี มีครอบครัวแล้ว และบุตรชายอายุ สามสิบแปด ปี โดยบุตรทั้งสองรายอาศัยและทำงานที่กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันผู้เสียชีวิตอาศัยกับภรรยาสองคนสำหรับการลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือและเยี่ยมให้กำลังใจในวันนี้เหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดได้มอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้กับครอบครัวผู้ประสบภัย ครอบครัวละ ห้าพัน บาท และร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ด ในการมอบถุงยังชีพ สิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ ซึ่งจะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจให้เข้มแข็งกับการดำเนินชีวิต และหลังจากนี้ส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะให้การช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการต่อไป ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเน้นย้ำ ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากภัยธรรมชาติดังกล่าว โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง และขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง ซึ่งอาจเกิดอันตรายจากลมกรรโชกแรงและฟ้าผ่าได้ สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย หากประชาชนต้องการความช่วยเหลือจากสาธารณภัย สามารถโทรสายด่วน ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยได้ที่ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นะวันนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอ เอา เออเออ
การศึกษา ทุนพระราชทาน สามีสามีอันนี้ตาเนาะอ่ะสามี
เอ่อป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมาร่วมด้วย มีท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เช้ามีประชุมหัวหน้าส่วนประชุมเสร็จก็รีบมาเลยนะรู้ข่าว ใจด้วยจังหวัดแสดงความเสียใจมายังครอบครัวที่ได้รับความ ให้สุข พุทธพระธรรมพระสงฆ์นะธรรมชาตินะครับ
ตามระเบียบของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะคะ ก็ ครอบครัวครอบครัวนี้
แนวทางการได้ทุนทำยังไงก็ท่าน
ก็
สพจช่วยแจ้งนะเออ
ก็จะมีการเตรียมเอกสารนะคะ ด้านการศึกษาหนังสือรับรองจากโรงเรียนการของทางท้องถิ่นไว้แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวทางผอ.กองกับท่านนายกก็จะช่วยจัดการเรื่องเอกสาร
คาดคิดมันก็เกิดนะ ไม่คาดคิดหรอกอืม บางทีเราก็พยายามส่งข้อมูลข่าวสารมา เรื่องของธรรมชาตินะครับ อ่า รับทราบข่าว ท่านอำเภอรายงานไป ก็เลยรวมกันมา มอบให้ เป็นขวัญกำลังใจนะอันนี้สิ่งของช่วยเหลืออะไรบ้างก็ไม่รู้รวบรวมกันมานะอ่ามีเครื่องยังชีพบ้างนะนี่ถุงยังชีพของกาชาด อันนี้ของใครเอ่ยเนี่ยอ่าปอพอนี่ข้าวสารก็มีนี่ ผ้าห่มผ้าห่มนี่ปลาพริกกะปิอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะหมดเลย
ส่วนของสภาวะในช่วง หน้าฝนเนี่ยมักจะมี อุบัติภัยลักษณะเกิดขึ้นบ่อยเนี่ยท่านมีคำเตือนยังไงครับฝากถึง
มีมีครับเรามีทุกฤดูกาลแหละอย่างกรณีของเอ่อ ช่วงนี้เปลี่ยนฤดูนะจากฤดูร้อนเป็นฤดูฝนเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมเป็นต้นมาน่าจะไปถึงประมาณกลางเดือนตุลาคมเนี่ย เมื่อเช้ามีการประชุมทั้งในในส่วนของประชุมในอำเภอแล้วก็ประชุมหัวหน้าส่วนราชการที่เรียกว่า กรมการจังหวัดเนี่ยเราก็ได้แจ้งเตือนในที่ประชุม ให้ท่านนายอำเภอท่านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะเตือนแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ให้ระมัดระวังในเรื่องของ ภัยพิบัติต่างๆในช่วงของฤดูกาลนั้นๆอย่างช่วงของฤดูฝนเนี่ยก็ระมัดระวังในจุดซึ่งเป็นจุดที่เสี่ยงภัยต่อการเกิดไอ อุทกภัยต่างๆในจุดซึ่งมีการสำรวจไว้ เมื่อปีก่อนๆเนี่ยว่าเกิดเหตุบ่อยนะครับก็ก็ให้เตือนเรื่องของอุทกภัย ไอ้ฝนตกหนักดินดินโคลนถล่มอะไรพวกนี้เตือนอยู่ตลอดนะฮะ ในส่วนของเอ่อภัยพิบัติในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเรียกเรียกภัยพิบัติก็ได้เพราะว่า มันเป็นภัยธรรมชาติมันเป็นกรณีของฟ้าผ่านะครับก็ไม่ได้คาดคิด แต่มันก็จะมีคำเตือนอยู่เดี๋ยวจะส่งมานะครับในส่วนของการทำตัวของเอ่อผู้ที่อยู่ในพื้นที่ในขณะที่มีฝนตกมีฟ้าแรงๆเนี่ยมีฟ้าแลบฟ้าร้องแรงๆเนี่ยฟ้าผ่าเยอะๆเนี่ยการทำตัวว่าเราควรจะอยู่ในจุดไหนจุดไหนเนี่ยอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ได้ไหมอยู่ในอาคารบ้านเรือนหรือว่าอยู่ในที่โล่งแจ้งอะไรเนี่ยก็จะมีคำเตือนอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดได้ส่งคำเตือนดังกล่าวมานะครับแล้วก็จะเตือนให้ครอบคลุมในทุกๆภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของเราครับ
ต่อกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดนำร่องโรงเรียนมัธยมศึกษาในจังหวัดร้อยเอ็ดจัดโครงการโรงเรียนปลอดยาเสพติดเพื่อเยาวชนและอนาคตของชาติ วันนี้เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกา ณ หอประชุมไสทองโรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทยาตำบลสระนกแก้วอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดโครงการโรงเรียนปลอดยาเสพติดเพื่อเยาวชนและอนาคตของชาติโดยมีพันตำรวจเอกภูมิวิทย์เวชกามา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดพันตำรวจเอกเกียรติประกรณ์รวมวงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโพนทองนายพิชยาตุลซองหัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ด นายอานพศรีบุญลือในอำเภอโพนทอง นายวิคิตทินบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทยา คณะครูและนักเรียนโรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทยาเข้าร่วม สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีนโยบายเร่งด่วนให้มีการแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ให้ครอบคลุมและครบทุกมิติ เนื่องจากปัญหายาเสพติดเป็นภัยคุกคามที่สำคัญของประเทศ ซึ่งปัญหาดังกล่าวหากแพร่ระบาดไปสู่เด็กนักเรียนและเยาวชน จะก่อให้เกิดการสูญเสียทรัพยากรที่เป็นกำลังของชาติในอนาคต เกิดความล้มเหลวทางการศึกษา ส่งผลต่อการพัฒนาประเทศชาติทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคมในอนาคต การสร้างการรับรู้ถึงพิษภัยของยาเสพติด ให้เด็กนักเรียนและเยาวชนได้มีความรู้ จะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้เด็กนักเรียนและเยาวชน ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เมื่อเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต ก็จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นตอและการป้องกันยาเสพติดสามารถดำเนินการอย่างได้ผลแล้ว ก็จะลดปัญหาจำนวนผู้ค้าผู้เสพ และผู้กระทำผิดกฎหมายยาเสพติดลงได้ และให้ถือเป็นแบบอย่างที่ดีในครอบครัวและสังคมอีกด้วย นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า โครงการโรงเรียนปลอดยาเสพติดเพื่อเยาวชนและอนาคตของชาติ ตามนโยบายของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เด็กนักเรียนและเยาวชนมีความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด โทษและพิษภัยของยาเสพติด การรู้จักปฏิเสธไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมโครงการถ่ายทอดไปยังผู้ปกครองบุคคลในครอบครัวและคนในชุมชน ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด รวมทั้งการค้นหาเด็กนักเรียนและเยาวชนที่ติดยาเสพติด ซึ่งถือว่าเป็นผู้ป่วยต้องได้รับการบำบัดรักษา และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกต่อไป ซึ่งเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า หากเด็กนักเรียนและเยาวชนมีความรู้และมีภูมิคุ้มกันที่ดีแล้ว เมื่อเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต ก็จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศได้อย่างแน่นอน ทั้งนี้เป้าหมายการดำเนินการได้แก่นักเรียนทุกโรงเรียนในสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ดจำนวน สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ด คน และครูจำนวน สองพันสี่ร้อยสี่สิบ คน โดยมีระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมระยะเวลา สาม เดือน
เรียนและเยาวชนมีความรู้มีภูมิคุ้มกันที่ดี ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้ว เมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต ก็จะเป็นกำลังนอกจากนี้ มาตรการป้องกันยาเสพติดไม่เข้าไปแพร่ระบาดในโรงเรียน ถือว่าเป็นการเยาวชนและอนาคตของชาติ เป็นโครงการนำร่องต้นแบบเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เด็กนักเรียนกับยาเสพติดอีกต่อไป เป้าหมายการดำเนินการ ได้แก่ นักเรียนในทุกโรงเรียนในสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ดจำนวนคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมระยะเวลาสามเดือน บัดนี้
ในอำเภอโพนทอง ท่านพันตำรวจเอก เกียรติประกรณ์รวมวงผู้กำกับตำรวจสถานีตำรวจภูธรโพนทอง คณะกรรมการกตตรอำเภอโพนทอง ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน แขกผู้มีเกียรติผู้การตำรวจภูธรจังหวัดก็ได้ปรึกษาหารือและเรียนเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดให้ ร่วมเป็น ที่ปรึกษา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ร้อยเอ็ด ท่านวิชยายิ่ง และก็บอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับ ซึ่งเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะดำเนินการให้ ก็ถือว่าเป็นการกระทำกับเด็กนักเรียนทุกๆคนที่มีในบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทยา ที่ได้ให้ความสำคัญและก็ให้การสนับสนุนโครงการ พร้อม
ท่านว่าที่ร้อยตรีอานนท์ศรีบุตร ท่านนายอำเภอโพนทองและท่านพิทยาผู้อำนวยการโรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทยาท่านรองผู้อำนวยการคุณครูบุคลากรนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านทรงพลใจกิจเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติ
ปิดท้ายข่าววันนี้ที่ร้อยเอ็ดจากโครงการเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อนำเงินรายได้เข้ามูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์และมูลนิธิชัยพัฒนา เช้าวันนี้เมื่อเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีบริเวณอ่างเก็บน้ำทวัชชัยตำบลมะอึอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อนำเงินรายได้เข้ามูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์และมูลนิธิชัยพัฒนาโดยมีนายสนองดลประสิทธิ์นายชูศักดิ์ราชบุรีนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนายอินสอนอุ่นใจท้องถิ่นจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก สำหรับการจัดโครงการเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการแสดงออกถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมทั้งเพื่อจัดหารายได้การดำเนินการนำไปเป็นทุนช่วยเหลือเด็กและเยาวชนและประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสามารถพึ่งพาตนเองได้ ทั้งนี้กิจกรรมวิ่งดังกล่าวเป็นประเภทฟันรันระยะทาง ห้า กิโลเมตรเริ่มปล่อยตัวในเวลา หกนาฬิกาซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมคณะผู้บริหารจังหวัดได้ร่วมวิ่งกับคณะนักวิ่งตลอดเส้นทางได้สัมผัสกับความสดชื่นและบรรยากาศดีๆท่ามกลางความสดใสในยามเช้าของอ่างเก็บน้ำธวัชชัยแลนด์มาร์คการท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งมีผู้สมัครร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม คนรายได้รวม เก้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยจะนำสมทบทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์และมูลนิธิชัยพัฒนาโดยไม่หักค่าใช้จ่าย
ขอให้ โชคดี
และนี่คือพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อย
หน้าไปทาง วันนี้ไม่ไม่แบ่งไม่แบ่งไม่แยกอ่าครับ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดของเรานะคะทั้งสามท่าน สำหรับท่านที่เดินทางมาร่วมงานนะคะอยากได้ภาพสวยๆนะคะ
ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มดิฉันวิภาวันพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ